สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซ่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เราก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหามียาจื้นก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ของอยู่ของกินพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่พี่น้องมีอ่อมปลาเนาะพี่น้องเนาะใส่ผักหน่อยนึง แล้วก็ไข่ขาวเขาเนาะ นี่ เป็นจังไดแม่
อืมแซ่บ
กินได้อยู่บ่
อืม
กินข้าวกับกินยา บ่วงคนละอย่างที่ตักแกงกับต่างหากตักข้าวกับต่างหาก กินข้าวแล้วค่อยกินยาเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ไปใส่เห็ดอยู่เห็ดกิน <laughs> แล้วก็เห็ดเตรียมมาให้เขาอันถ้าพอกินนำ
ออกมาหน้าแล้วลกเอาไผ่ตูมาให้แม่นะเด้อหาต้นหน่อยนำ
แล้วสิเอามาให้ดอก
มันสิปลูก
แต่เช้าวันนี้เบิ่งน้ำจากตุกแหละ
นิดนึง
สบายดีพี่น้อง สองเม็ดเช้า หลังอาหาร อันนี้ก็กินคู่มื้อแต่ว่าแม่
ก็เบิ่งแล้วเจ้าแรงบ่
หนึ่งเม็ดเช้า
ยากูก็เจาะให้หมดแล้ว
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
คันหมอเพิ่นจัดให้แล้วคงบ่อันตรายเนาะพี่น้องอ่านตามสื่อแล้วให้กินเลย <laughs> เช้าเที่ยงแลง กินเช้าไปก่อน หนึ่งเม็ดเช้าตัวนี้ก็ได้
เพื่อก็ไปทางหยามันแต่เช้า จะมีไปทางหยามันแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
กินในเด้อไข่ขาว เมื่อเช้านี้เฮาก็เอาไข่ขาวใส่น้ำข้าวคือ เอฟ ซี บอกกันเลยเนาะให้กินให้แม่จื้นกินนั่นทุกเช้าเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เพิ่นกินไปเรียบร้อยแล้ว เป็นได้ไหมอาการเจ็บ บ่ทุเลาลงแหน่บ่หรือว่าแนวใด
เมื่อยละไข้แน่นะยังเจ็บอยู่สันหลังนะยังเจ็บอยู่คือเก่า
เออเมื่อยนะไข้แน่บ่
อืม
อืม
สันหลังนะยังเจ็บคือเก่า
อืม
เบิ่งยานะแม่จะเบิ่ง
จะคืออีกบ่
บ่เลี้ยว
แบบใดซะ
ซุ่มเรื่องๆนั่นอย่าอันนี้เอามาแต่ไสอันนี้นะ
กะเศร้า เอาอ่านเบิ่งเศร้าแล้วก็เอาให้กินเลย
ยาเอามาแต่ไสบาด
อยู่ในนี่แหละ เนี่ยอันนี้เศร้านะสองเม็ดนี่ขาวๆแต่ก็คือเป็นแพงนี่ หนึ่งเม็ด
อันนี้นี่เด้
บ่บ่อันนั้นยามแลงอย่างเดียว
นี่นี่ ใครว่า
หนึ่งวัน หนึ่งวันต่อมื้อหรือว่ากินยามเช้านำบ่ กินกินเช้าแล้วแลงใดนี่
บ่
เออ
เบิ่ง อย่างอื่นนะเบิดไปเบิดละบ่เบิดละบ่อิหยังก็ได้
เบิดแล้ว
อืม มีหยังตัวนี้
อันนี้เป็นยาวิตามิน จะกินหลายเผ็ดปานนี้บ่
บ่ฮู้แหละ อันนี้เอาละบ่
เอาแล้วเอาแล้ว สองเม็ด
ใครสิเอาหอดซองนี่
เอาก็สองเม็ดเช้า แรงก็สองเม็ด
เขาจัดให้ใหม่บ่
อันนี้จะเฮิงแล้วเนี่ย
คือบ่เคยได้กินจักเทื่อ
มันเป็นยา ดีกระเพาะ
คือบ่เคยได้กินจักเทื่อ ตายได้บาด
อันนี้นะเอากินยามมื้อเช้าเลยนะแม่ หนึ่งเม็ดเช้า
เออ
อันนี้มันเป็นยาวิตามินแต่ซื้อของเฮาเฮาก็ได้กินด้วยกัน
มันได้ยังไงกัน
อันยาวิตามินซีบ่วิตามินซีตัวนี้ เท่านั้นแหละ
แม่จืดๆนี่ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อนะ
ตัวนี้ได้
อืมบ่เคยได้กินจักเทื่อแม่กินแต่ละมื้อ
เออบ่กินกับบ่กินจ้ะ
ก็สิเป็นยาหยัง
ตัวนี้ บ่กินกับบ่กินกินแต่ยานั่นแหละ
คือมันอยู่ในนี้บ่ โอ้เนาะ ยาหยังคือเคยกินแล้วมันเบิดบ่หรืออะไร เอามาใหม่บ่
หาหมอทุกเทื่อก็จับให้ทุกเทื่อ อันนี้เด้ ส้มกินบ่
อืม
หายาให้แม่ใหญ่จืนกินพี่น้อง
แล้วจังบ่เห็นว่านี่
ล้าง
มันสิกำลังเบิดบ่เสร็จ
เออข้าวเปียกนะ ยาแล้ว กินยา
แต่ยาแนวบ่เคยกินบาดนี่ตายโลดบาด บ่คือจะนี่เอาให้กินเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกแพทย์เพิ่นจัดให้กระบวนเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยก็คักบาด น้องเอ้ย มื้อบ่ได้กินแบบนี้มันมีหาเม็ดให้มันต่างคนละเม็ดอย่างละเม็ดละเม็ด นี่บาดนะสี่เม็ดก็ข้าวเบิดบาด นี่
ก็แนวนี้แล้ว
แหละ
กูกินยังบ่จื้อยาเลยพี่น้องเอ้ย
คือ มันก็สิบ่จืด
เอาอยู่บ่น้ำ
โอ้พ่อก่อนบ่พาเอากินน้ำหลาย
กินหลายๆเลยน้ำ
ตั้งไว้แล้วนะ บ่ช่วยลุงสังหันนะบ่ลูกเอ้ย ไปไป
กินข้าวก็กินได้หลายเติบจะบ่แม่ คือเอามาให้คือได้กินหน่อยเดียวหนึ่งบ่แซ่บบ่อาหารน่ะ
มันก็บ่
หึ
มันก็บ่อันนั้นแหละกินไปนั่นแหละ คันสิว่าบ่แซ่บก็แซ่บอยู่ บาดอยากบาดบ่อยาก
อืมอันนี้แต่เช้าเลยบ่ค่อยปานใดบ่
อืม อืม
กินบ่ข้าวเหนียวจักเล็กจักน้อยจักคำ
บ่ บาดอยากพุ่นแหละ
อืม เออแจ่วก็มีได้แม่ บ่แม่นแจ่วเผ็ดดอกพี่น้อง มันตำแมงดาเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ต่างว่าเป็นแจ่วแทนนั่น ดีกว่าบ่ได้จำเนาะ
แม่บ่กิน
อืม
คลำไปซะก่อนเว้ยกินยมกินยากะ เสียเงินเสียคำไปสิมากินบอกคลำ คลำไปซะก่อน
<laughs> เป็นจังไดพี่น้องแม่ยายจืดนั่น พร้อมลงจอยลงบ่หรือจังใด แต่ข้อเพิ่นน่ะเต็มเฮจุลูอยู่
บ่ตายสิได้กิน
เอาแม่นคลำไปก่อนให้หมอเพิ่นนั่น ตรวจเบิ่งก่อนว่าเอออันเป็นอะไรไข้หลังหรือว่าไตดีขึ้นบ่หรือจังใดแต่ว่าไข่ขาวนะเฮาก็ปรุงให้เพิ่นกินคู่คู่มื้อพี่น้องยามเช้าเนาะ
เออ
ที่ว่าใส่อัน หยังก็ใส่น้ำอันน้ำข้าวแหละตอนมันกำลังผดอันนั้นแหละพี่น้องเฮาก็อุ่นให้เพิ่นกิน
กินไข่ขาวกับน้ำข้าวก็กินลงไปก็มันก็มีแห้งอุ่นท้องนะ
มีแห้งบ่แม่
คือกินข้าวนี่แล้ว
อืม
อืม
แม่นแม่นมีแห้งเพราะว่ากันย่างข้าวมันก็มีวิตามินเนาะ เฮาให้เพิ่นได้กินพี่น้องเฮาเฮ็ดคู่มื้อเนาะเพราะว่าอันเรื่องไอ้เฮ็ดไข่ขาวใส่กับอันน้ำขาวน่ะเอื้อยซะนี่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเนาะมีแต่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นกินทุกเช้าทุกเช้า เรื่องยาเนี่ยเฮาบ่ฮู้จักปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เอายาให้เพิ่นกินมีแต่ เอื้อยซะนี่เอาให้กินแล้วเฮาก็เลยมาอ่าน อ่านให้กินมื้อนี้ <laughs> ยายเพิ่นว่ายาคือบ่คือเก่าว่าซั่น <laughs>
มันคือเก่าแล้วมัน
คือว่าเฮ็ดให้กิน
ยาขาวก็กินหอดสามเม็ดแต่เก่ากินมื้อละเม็ดยาขาวนะมื้อนี้กินหอดสามเลย
<laughs> เอามันมีซองแนวเนาะแนวหนึ่งอ่ะกับซองเม็ด
สิเป็นยาอิหยังแหละ
<laughs> บ่แม่นนั่นยานั่นดอกแบบ หยังในห้องหมออัน เมืองสองคอนเพราะว่ายา บ่ให้เสียบให้เยิงอะหยังหั้นแหละแบบก็คือสิกันโรคกระเพาะอะไรพี่น้อง แบบว่ากินไปก็สิแบบ ระบายง่ายหยังอะไรเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้องไปเฮ็ดกันกับข้าวลงจังหันกับพี่น้องสวยเลย แล้วก็เฮ็ดกับข้าวให้เมียอันพ่อใหญ่จอยก่อนเนาะ
อ่ามันจะทำอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อสิเข้าครัวต่อพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ไปไสเนาะ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สุดท้ายแม่ใหญ่จื้นก็ได้กินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮาจัดให้เพิ่นบ่ยอมกินอีกสีสีเขียวๆน่ะก็ได้
ผมบ่เคยกิน
<laughs>
ตายค่ะ
มีแต่ว่าเฮาจัดยาบ่ถึกตายคักๆตายคักๆสุดท้ายก็ได้กินคือเก่า ไอคิวเฮ็ดหยังอะน่ะโอ้ย
เอาแม่วิตามินเนี่ยโอ้
ตอนนี้มากก็อาจจะนี่ให้กินใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่อายัน
ตัวที่ว่าเฮาอั่นเอาให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่กินเพิ่นย้านเพิ่นย้านตายคักๆตายคักๆสุดท้ายก็ได้กินคือเก่าแม่ใหญ่จื้นก็ได้
วิตามิน อมเนี่ย และแปะสปากมาคิ้วนั่นน้ำอันน่ะ นิดนิดหน่อยหน่อย
อ้าไอคิวก็สิได้กินนำแม่ใหญ่อีก
วิตามินซี
<laughs>
อุ้ยกินน้ำเจ็บคอ
โอ้ยมันกินมาจังบ่เจ็บปาก
พ่อแต่บ่
วิตามินซี
ฮะ
ฮะ
ดีปากเปื่อยว่ะ
มันดีปากเปื่อย
แต่มึงมันจะก่อนมันคือมันอะไรเนี่ยเจ็บคอ
โอ้ยน้อยเดียวนี่นะ
แปะใส่ซื่อๆนะ
<laughs> บ่ยอมอีกได้บ่ยอมอีกได้ <laughs> นั่นนั่นนั่นเป็นอะไรบัดนี้ <laughs> เป็นได้
ติดใจแล้วบัด
ว่าจะไหมมันคือผองค่ะ
บัดนี้ เออ
โอ้ย
ไม่กินฟังเบิ่งอีก
ฮะ
ตั้งไงกัน
พูน มีการพังอีก
เออ
หืมมันก็หยำได้
<laughs> อ่า
ร้านนี้
จบเลยเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า